นะ สวัสดีครับ แซมมาแนะนำรถตู้กันบ้างนะครับ คันนี้เป็น Toyota Hiace นะครับผม เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดปี ยี่สิบสอง นะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้นนะครับ แซมเปิดราคาเล้าๆไปเลย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ คันนี้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้านะครับ เป็นหน้าโฉมปัจจุบันแล้ว นี่ด้านในตัวนี้เลย นี่ ดูไฟหน้าก่อน ไฟหน้าใสๆเลย ใสปิ๊ง นี่ ปิ๊งปิ๊งเลยครับ ไฟหน้า นี่ นะครับ สวยใสไร้ตำหนินะครับ มาดูห้องเครื่องยนต์กันนิดนึง นี่ นะครับ เครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ดีเซล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้านะครับ ฝาเดิม แน่นอน น็อตเดิมนะครับ ไม่ขยับสักตัวนะครับ คานหน้าเดิมๆนะครับ นี่ นี่ มา มาต่อกันในส่วนของด้านข้างกันนิดนึงนะครับ ด้านข้างล้อเป็นล้อแบบกระทะมีฝาครอบนะครับ เป็นยางขอบ อขอบ สิบห้า ปี ยี่สิบเอ็ด เป็นยางติดรถมาเลยนะครับ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่เปิดด้านข้างนี้เป็นแบบดีเซลนะครับ เบาะผ้าครับภายในนะครับ นี่ ยังได้กลิ่นใหม่อยู่เลยครับ หอมๆ สะอาดสะอาดเลยนะครับ สวยๆ เกียร์ธรรมดา หก สปีด นะครับ นี่ประตูบานสไลด์ มีตีในส่วนของอลูมิเนียมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เสียงเดิมๆ แน่นๆ ขนของได้เยอะเลย นะ เป็นรถหมดสัญญาของไทยเบฟนะครับ ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ สอง จุดให้ด้านหลัง นะครับ นี่ Toyota Hiace เข้ามา หนึ่งคันถ้วนนะครับ ใครหาอยู่รีบมาจับจองได้เลย นี่ ใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ แนะนำเลยครับ คันนี้แซมแนะนำให้เลย นะครับ มา มา ไฟท้ายก็เดิมๆใสๆนะครับ นี่ นี่ กุญแจมีให้สองดอกนะครับ อยู่ครบ เลขไมล์นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ รถมือเดียวไมล์แท้แน่นอนนะครับ ตรวจสอบกับทางศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดปี ยี่สิบสอง นะครับ แซมเปิดจำหน่ายราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ราคาเงินสดจัดไปครับ ฟรีแวต ให้เรียบร้อยนะครับ หรือว่าจะเช่าซื้อสามารถจัดเต็มได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้ามีประวัติเครดิตดี จัดฟรีจัดเต็มได้เลยนะครับผม แซมแถมรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้เหมือนเดิมครับ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับผม สนใจโทรหาแซมครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามแซมด้วยนะครับ สวัสดีครับ